นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอ วังเมสุตังเอกังสัมมายังราชกะเหวิหารติ กิจจโกเตปปะเตตันละโกภะคะวะปิพุทธาลังปะกะเตสิสัทธาโว ปุราสัมโพริสาตังลายตังยิงใจมวลหมู่อันพร้อม ในยังที่ไปจะลำดับไปไปนานิเส เอกังสมัยยังมีในกาลกาลหนึ่งใจพระพุทธเจ้าคงสำราญอยู่ในแก้วกูเหนือคิจกูฏ อันมีถิ่นใกล้เมืองราช กร พร้อมด้วยอรหันตเจ้าทั้งหลายได้250 ตนก็มีแล ตัสมิงกะเทในขณะนั้นมหาสารีบุตรเถรเจ้าก็มา ย่อมือก็กล่าวถามพระพุทธเจ้าว่าพระเทภะคะวาข้าแต่พระพุทธเจ้าอันว่าบารมีปัญจัน ยังมีบุญอันประเสริฐล้ำเลิศแก่สัตว์โลกทั้งสารทั้งหลายหรือเจ้าขอพระพุทธเจ้า จงเทศนาภายโปรดเธอเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งหลายไปไปนาแด่เถิด อาตโกภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้ากันมหาสารีบุตรเถรเจ้า มาก้มเกล้าอาราธนาขอเทศนาธรรมดวงอันประเสริฐพระก็บังเกิด อาเมตตาจึงกล่าวคำเขาเทศนาว่า นะมัตโตรัตนะตยังตานะปารมีโยโสภะคะวา อิติปิตานะอุปปารมีโยโสภะคะวา อิติปิตานะปรมัตถปารมีโยโสภะคะวา อิติปิศีลปารมีโยโสภะคะวาอิติปิศีลอุปปารมีโยโสภะคะวา อิติปิศีลปรมัตถปารมีโยโสภะคะวาอิติปิ เนคขมมะปารมีโยโสภะคะวาอิติปิเนคขมมะอุปปารมีโยอิติปิโสภะคะวาอิติปิเนคขมมะปรมัตถปารมีโยโสภะคะวาอิติปิปัญญาปารมี โยโสภะคะวาอิติปิปัญญา อุปปารมีโยโสภควา อิติปิปัญญาปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิวิริยะปารมีโยโสภควาอิติปิวิริยะอุปปารมีโยโสภควา อิติปิวิริยะปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิขันติปารมีโยโสภควาอิติปิขันติอุปปารมีโยโสภควาอิติปิขันติปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิสัจจะปารมีโยโสภควาอิติปิสัจจะอุปปารมีโยโสภควาอิติปิสัจจะปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิอธิฐานาปารมีโยโสภควาอิติปิอธิฐานาอุปปารมีโยโสภควาอิติปิอธิฐานาปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิเมตตาปารมีโยโสภควา อิติปิเมตตาอุปปารมีโยโสภควาอิติปิเมตตาปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิอุเบกขาปารมีโยโสภควาอิติปิอุเบกขาอุปปารมีโยโสภควาอิติปิอุเบกขา ปรมัตถปารมีโยโสภควาอิติปิมหาทัสสะปโลปะลังปลาปัญญังปัญญาเตจังเตจา สีลังสีลัญจาคุณังคุณาติอุกิตังอุกิตาสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิเวทิตภาเวทิตภามหาทัสสะปลาปลังภาวนังภาวนาปุญญังปัญญาเหตุปัจจโยโสภควาอิติปิ อาอุตมังอุตมาเหตุปัจจโยสัมปันโนโสภควาอิติปิพุทธัสสะสัมพุทโธมหาทัสสะปลามุนีมุนามหาคุณาคุณังราชรายังอปตาสิริพิหิตาจริยาสัมปันโนโสภควาอิติปิสัมติสะปารมีโย ปุริโตโสภควาอิติปิอหัมปิโขมิจาติตัมโมชลาอนาทิโตอัตตหังกัลยาณังกโรมิกายเยนวาจา มนาสาสติอหัมปิโขมิปิยปิธัมโมปิยปิอนาทิโต อัตตหังกัลยาณังกโรมิกายเยนวาจามนาสติอหัมปิโขมิ มรณะธัมโม มรณะอนาทิโตหายังกัลยังกโรมิกายเยนวาจามนาสติอันว่าคาถาเทวทูตตาสาธิกันว่าบุคคลผู้ใดได้จำเริญไปใจใจ ก็จะได้เข้าใกล้พระนิพพานเจ้าแท้ดีแหละนา บุคคลผู้ใดมีศีลมั่นคงดีแล้วเมื่อหมั่นเมตตาภาวนาไปอย่าได้ขาดก็จะได้ำเอาตนไปสู่ไตรลักษณะสามประการ หื้อหันเป๋นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ลำเปิงดูยังชราพยาธิมรณาว่าพญามัจจุราช หากได้เลื่อยไปไล่เลยเข้าไปใจ๋ๆ คือตั๋วเฮานี้ความแก่ความเฒ่าชรา หูต๋าก็มองมัวมืด ผมก็หัวก็มาหงอก เอ็นก็คอไขว้ ตันต๋าเขี้ยวฟันก็หลุดหลอนออกไป ป๋ายตี๋นป๋ายมือก็มาสั่นระสาย อกและใจ๋ก็มาปั่นป่วนแล้ว เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า อันนี้ได้ชื่อว่าเตวทูตปฐมตีแล พยาธิอนาทิโต อันมีโรคาพยาธิเบียดเบียนบ่ขาด ก็จักนอนก็ลำบากมาเป๋นทุกข์ยากนักหนา อันนี้ชื่อว่าเตวทูตถ้วนสองแลนา มรณังอนาทิโต ตัดไปเป๋นพยาธิตั๋วแลกา มันบ่ไว้หน้าผู้ใด แม้นว่าบ่เต้าบ่ตำ มันก็เต้าบ่ตำหื้อต๋ายไปสันเดียว อันนี้เป๋นเตวทูตถ้วนสามแล เหตุดังอั้นปุคคละญิงจายตังหลายควรละเปิงยังเตวทูตตังสามนี้ไว้เป๋นกรรมฐาน อะยัง อัตตภาโว อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อันว่าตั๋วต๋นเฮานี้บ่มั่นเตี้ยง ฮู้ความเหี่ยงไปมา ทุกขาก็เป๋นทุกข์บ่ขาด อนัตตาก็บ่ใจ้ตั๋วแห่งเฮา หากเป๋นว่างเปล่า และควรละเปิงจ๋ำเริญภาวนา พรหมวิหารธรรมสี่หื้อมั่นตี้ในตังธรรม เมื่อได้กระทำสมาธิและภาวนาไปใจ๋ๆ ก็จะได้ฮู้แจ้งหันจริงแจ้งจอด กันมรณะจากเมืองคน พญายมต๋นองอาจก็มาจากโอกาสทูลถามว่า ดูราต้าน ยามเมื่ออยู่เมืองคนโลกหล้า ยังฮู้จักเตวทูตตังสามหรือจาว่าอั้น กันว่าปุคคละผู้นั้นได้ตอบขานว่า ตั๋วแห่งข้าก็หากยังฮู้จักยังเตวทูตตังสามแล้วแล ยามนั้นเตพญายมพิบาลก็กล่าวว่า หื้อจากนรกมวลหมู่ นำปุคคละผู้นั้นไปสู่จั๊นฟ้า ก็จะได้เสวยสัมปติทิพย์เมืองสวรรค์นั้นแล มนุสสา อันว่าคนตังหลายบ่ฮู้จักเตวทูตตังสาม กันพญายมราชถามดังอั้น พญายมก็จะหื้อจากนรกเอาเจื้อกเหล็กมัดฟาด เอาไปตกในห้องนรกอบายปู๊นแล ภิกขเว ดูกราภิกขุตังหลาย นัยยะธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าดวงประเสริฐอันนี้ ชื่อว่าบารมีปัญจ อันมีมาในกัมภีร์ปัญญาบารมีถ้วนสาม นี้ด้วยนี้แต๊แล ธรรมดวงประเสริฐนี้หากเป๋นประโยชนะแก่สัตว์โลกสงสารมากนัก มีต้นว่า ปุคคละญิงจายผู้ใดได้ยินได้ฟังได้สังวาสสาธยายก็ดี ได้ประลงจ๋ำจื้อไว้เอาเป๋นกรรมฐานก็ดี ก็จะมีผละอานิสงส์กว้างขวางมากนัก อันจะนำหื้อเถิงสุขในจาตินี้และจาติหน้า เตียนย่อมระงับดับเสียยังภัยยะตังมวล มีต้นว่าราชภัย โจรภัย มนุสสภัย อัคคีภัย วาโยภัย อุทกภัย ตังเคราะห์กาเเวรอุบาทตังอันตรายตังหลายภัยยากภัยยะตังหลาย โรคภัยตังหลายอันเกิดแล้วกับตนตัวก็ดี อันจะบังเกิดเตื้อกระนั้นก็ดี ก็จะระงับดับหายไป ก็บ่มีมาก้ำก๋ายได้ แม้นว่าศัตรูอันมีพิษและกลัวเคืองกามยามเจ้าคะนอง ก็บ่มาปองกระทำร้ายได้แล จ๋ารวมสุดภัยยะตังหลาย อันหูบ่ฮู้ อันต๋าบ่หัน ก้อยมาเกิดกับตนกับตน ก็จักระงับหายไปกับไฟไหลไปกับน้ำ ต้องเมื่อจักก๋ายเป๋นดี หื้อได้จ๋ำเริญไปยิ่งกว่าเก่า ได้สุขร้อยเต้าปันปูน ก็ด้วยเตจะธรรมแห่งบารมีปัญจดวงประเสริฐนี้ก็อย่าจะแลนา ตัสมาเหตัง อันโยคาวจระเจ้าตังหลาย อันเป๋นแล้วมาแล้วในตีกากาละเมื่อก่อน บ่อ่อนละเสียยังตน ก็เตี้ยงย่อมถือเอายังกรรมฐานไว้จุตนจุพระองค์ ก็อย่าจะแลนา ปัพพชิเตนะ อันว่านักบวชเจ้าตังหลายตนใดก็ดี ปัจจกวิธิตวา อันว่าได้กระทำบำเพ็งแล้ว ก็ควรกล่าวเป๋นคาถาว่า อโห วัตตัพพัง จีวรัง ปฏิกูลัง อโห วัตโพ ปิณฑปาโต ปฏิกูโล อโห วัตตัพพัง เสนาสนัง ปฏิกูลัง อโห วัตโพ กิลานะปัจจยเภสัชชปริกขโร ปฏิกูโล ดังนี้ ด้วยเหตุว่าอรหันตาเจ้าตังหลายเล็งหันกุลบุตรเจ้าตังหลายได้ปฏิบัติกรรมฐานแล้ว คือภาวนาเอาคุณพระพุทธเจ้าตนประเสริฐด้วยบทว่า อิติปิโส ภะคะวา สุปฏิปันโน ตั้งแต่ต้นถึงปลายนั้นแล แล้วก็หื้อฮับเปิงในใจ๋ถึงบารมีปัญจด้วยบทว่า ตานะบารมีโย โส ภะคะวา รอบสุดปลายเป๋นดังอั้นไป กล่าวมาในเบื้องต้นนั้นเต๊อะ กันปุคคละหญิงจายผู้ใดได้ปฏิบัติดังกล่าวแล้ว ก็จะได้บังเกิดผละอานิสงส์มากนัก จะได้ปราบแป๊ยังข้าเสิกศัตรูหมู่มารภัยอุปัทวะกังวลตังหลาย ได้เสี้ยงแล หิ โดยมีแต๊แล อรหันตาเจ้าตังหลายได้แต่งแป๋งยังบารมีปัญจไว้กับอยู่ ศาสนาตราบเต้า 5,000 พรรษา การปุคคละหญิงจายตังหลายได้ปฏิบัติต๋ามคำสอนแห่งพระอริยเจ้าตังหลาย ก็จะได้ถึงยังมรรคผละไปสู่เวียงแก้วเนรปานเจ้า แต๊ดีๆ ก็อย่าจะแลนา ตุมเห ภวันตา อันว่าสูต้านตังหลายได้เกิดมาปบปะใส่พระพุทธศาสนาแห่งพระตถาคตะ ควรปากั๋นใส่ใจ๋ปฏิบัติต๋ามคำสอนแห่งพระพุทธเจ้า แล้วหมั่นหื้อตานรักษาศีลภาวนาไปไจ้ๆ อย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทละสา เพื่อหื้อได้ยังอัตตาตนตั๋วหื้อป๊นจากทุกข์ยากในวัฏสงสาร หื้อได้เถิงนิพพานเวียงแก้วเป๋นตี้แล้วดังกำปรารถนาแลนา พระพุทธเจ้าต๋นผาเสริฐได้นำเอาธรรมมาร่วม ได้เอานำธรรมดวงอันล้ำเลิศม เทศนาชื่อว่าบารมีปัญจัน อันติสอบด้านกรรมฐานอิริพุทธกปาเนนะก็มีโดยประการตามกล่าวมานี้แล สหัสปารมีพุทธคุณังอิทิตังขีญาอันเทศนายังธรรมปารมีปัญจันก็บังคมสมเร็จเสด็จ
เอาไปเกณฑ์ นี่แล้วคนนี้แล้วนี่กะ อันนี้กะ เกณฑ์กันเทศกำกับ
พุทโธมังคลาสัพพุทโธสัพพุทโธทิปาพุทธโนพุทธมังคละนากัมมะสัพพทุกขาสัพพปัญญาสัพพโลกาปมุญจเนเอวังโหตุเอนะอาจารย์วันนี้ ก็หากเป็นวันดีทิฏฐิอันพิเศษเหตุนั้นหมายดีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายคณะคณะฟังภายในและภายนอกภายในหมายดีท่านที่การตกบ้าน วัดปากเหมืองที่นั่งเป็นเขาพร้อมด้วยอันเตวสิกโยมเจ้าจุโตจุองค์หนแห่งห้องภายนอกหมายดีอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายก็ได้พากันพนมโคมไฟตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยใต้ทุกการทั้งหลายมาถวายเป็นทานและปูจาฟังธรรมกล่าวเขาชื่อว่าบารมีปัญจวันนี้ก็ได้เทศนาบรมวลแล้วกุศลผลบุญได้กระทำแล้วจะได้อุทิศส่วนกุศลถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสครูบาอาจารย์เทวบุตรเทวดาซึ่งวัดเทวาที่รักษาวัดวาอารามนี้ก็ดีก็เท่าแต่นั้น ภายแผ่พระหายามพระภิกษุสามเณรตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาที่อุปถัมภ์วัดปากเหมืองที่นี้ก็ดีก็ขอได้มาปัจจาอนุโมทนาก็เท่าแต่นั้นภายแผ่พระหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายบุญสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้าที่ แม่ธรณีเทวบุตรเทวดาขอได้มาอนุโมทนาเสียส่วนบุญกุศลได้กระทำบุญให้ทานแล้วก็ขอให้ปาการอยู่เย็นเป็นสุขปลดปล่อยสังภาวะกังวลทุกข์ทั้งหลายทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายให้ระงับไปขอให้พวกเขาได้ความสุขกายและสุขใจ ผู้ที่จำเริญมีอายุมั่นยืนยาวมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงได้เอาตนเอาตัวค้ำจูปู่เจ้าพระพุทธศาสนาแห่งองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแห่งไปเสี่ยงที่ราชการยืนยาวนั้นนับตุจะมีใจพุทโธวังใจยมังคลังใจยมหาลาภังใจยมหาสุขังใจยะโสถีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะลัง